มีบางคนนะก็ยังถามผมเข้ามาว่า ผมพะวงบ้างไหมกับ ความสูงของท่อเนี่ยที่ทำมาเนี่ยครับพะวงเรื่องว่าจะเจอสะพานต่ำหรือกลัวไม่พ้นบ้างไหมเพื่อบอกว่าจริงๆแล้วไม่ไม่พะวงเลยนะครับ เพราะว่าที่นี่ในอเมริกาเนี่ยเรามีมาตรฐานที่ค่อนข้างชัดเจนสำหรับรถบรรทุกนะครับ แล้วก็การทำท่อหลาย ๆ อย่างนะ อย่างรถบรรทุกทั่วไปเนี่ยฮะ ปกติแล้วเนี่ย หางพวกนี้ มันจะเตี้ยกว่าตู้ตู้เย็นหรือตู้แวนหรือตู้แห้งนิดนึงนะครับ มันเตี้ยกว่านิดนึง ซึ่งพวกพวกหางพวกนั้นอ่ะจะอยู่ที่ สิบสาม ฟุต หก เวลาเราไปเรียนสอบใบขับขี่ มันจะระบุสอนอย่างชัดเจนนะครับว่าสูง สิบสาม ฟุต หก หรือประมาณ สี่ เมตรนิดๆนะ เวลาที่ผมทำท่อเนี่ยเขาก็จะถามนะครับว่า you จะเอาสิบสาม ฟุต หรือ สิบสาม ฟุต หก ท่อตัวเนี้ยเป็นท่อสูงขนาด สิบสาม ฟุตนะครับ แต่เหตุผลที่มันดูสูงอ่ะ เพราะว่าหลังคาตัวนี้เป็นหลังคา mid roof เดี๋ยวผมจะมามาดูว่าไอ้คำว่าหลังคา mid roof คืออะไรนะ หลังคา mid roof คือเป็นหลังคา เอ่อขนาดกลางนะครับ สูงขนาดกลาง มันจะมี flat top ซึ่งตรงหัวเก๋งเนี่ยจะขนานกับตู้เลยเนี่ยเรียกว่า flat top ครับ อันนี้เป็น mid roof จะสูงขึ้นมาหน่อยคือยืนได้ แล้วก็จะมีหัวคอนโด ที่มันจะสูงกว่านี้มันจะสูงประมาณท่อเนี่ยแหละครับ ประมาณนี้ ซึ่งหัวคอนโดเนี่ยจะเหมาะกับการลากตู้เย็น ตู้แห้งหรืออะไรพวกนั้นนะครับ เพื่อให้ aerodynamic การลู่ลมที่ดีขึ้น ไม่กินน้ำมัน ส่วนหางเอยหัวที่เป็น flat top หรือ mid roof เนี่ย จะไว้ลากพวกแท้ง หางพื้นเรียบ หรืออะไรพวกนี้นะครับ อย่างตอนเขาทำท่อเนี่ยเขาก็จะต้องทำการวัดนะครับ ตัดแล้วก็วัดอย่างชัดเจนจากพื้นจนถึงปลายท่อสูงเท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วก็ บวกถนนในอเมริกาเนี่ยครับ เอ่อมันมีกฎหมายอย่างชัดเจนอยู่แล้ว มันจะมีเส้นที่รถบรรทุกวิ่งได้ แล้วก็วิ่งไม่ได้ ถ้าเส้นไหนที่รถบรรทุกวิ่งได้นะครับ แทบไม่ต้องกลัวเรื่องสะพานต่ำเลยครับ เขาต้องทำมาสูงกว่ามาตรฐานรถบรรทุกทั่วไปอยู่แล้ว อย่างเช่น สายไฟอย่างเงี้ยครับ สายไฟ ก็จะมีกฎหมายระบุอย่างชัดเจน โดยส่วนมากทางรัฐก็จะทำสูง สิบสี่ ฟุตขึ้นนะครับ ก็จะสูงกว่ารถบรรทุก ผมก็เลยไม่ต้องพะวงเรื่องขับมุดสะพาน ปลายท่อจะพ้นไหมอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันมีตัวเลขที่ระบุ ชัดเจนอยู่แล้ว อย่างเช่น บางเส้นครับ ถ้ารถบรรทุกวิ่งได้ ตามต้นไม้ริมถนนหรืออะไรเงี้ยครับ เขาจะทำการตัดเป็นตัว L อย่างนี้เลย เพื่อให้มุดกับหลังคารถบรรทุกได้นะครับ จะมีทางลัดทางหลวงมาดูแลเข้าถึง ส่วนมากนะ ส่วนมากครับ ถนนก็ไม่ต้องพะวง เราจะพะวงก็ต่อเมื่อเราไปในที่ที่เขาห้ามไป อย่างเช่นไปส่งของบางที่ครับ ทางนี้บอกห้ามเลี้ยวซ้ายเนี่ยรถบรรทุกห้ามเลี้ยวซ้าย หรือรถบรรทุกน้ำหนักเกินกี่ตันขึ้นไปห้ามเลี้ยว เพราะว่าบางทีเวลาเราเลี้ยวเข้าไปครับ เราอาจจะเจอสะพานต่ำ สะพานที่รับน้ำหนักไม่ไหว หรือโค้งที่เราเลี้ยวไม่ได้ หรือต้นไม้ไม่ได้ทำการตัดมาให้ขนาดความสูงของรถบรรทุกนะ แล้วก็อาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะครับ อย่างเช่น ลากหางบางหาง อย่างเช่นหาง oversize หรือหางขนของขนาดใหญ่เนี่ยครับ ปกติแล้วเวลาลากหางพวกนั้นอ่ะพวกนั้นเขาต้องทำการบ้านอยู่แล้วครับเขาของขึ้นเขาต้องรู้ความกว้างต้องวัด ความยาวเท่าไหร่ ความสูงเท่าไหร่ เพื่อที่ทำการขออนุญาต ขอใบอนุญาตเบิกทางแต่ละรัฐ จะใช้เส้นทางไหนเขาต้องขออนุญาตนะครับ ไม่ได้รับงานมาแล้วก็วิ่งไปส่งจากจุด A ไปจุด B ไม่ใช่ครับ ก็ต้องดูระบุเส้นทางด้วยจะขนของชิ้นใหญ่อะไรพวกนี้ครับ ก็ต้องดูเส้นที่รองรับน้ำหนักไหว กว้างเพียงพอ เวลาทำถนน เขาจะมีป้ายบอกเลยว่าเฮ้ยรถ oversize คันนี้กว้างนะ คุณต้องออกทางออกนี้เลยนะอะไรเงี้ยเพราะว่าไปข้างหน้าจะมีโคลนตั้งหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่พอเขาจะมีป้ายระบุอย่างชัดเจนนะครับ อย่างหางรถขนรถ หลังที่เขารถขึ้นแล้ว เขาก็ต้องทำการวัดครับ หาจุดที่สูงที่สุดของหางอยู่เท่าไหร่ คนขับก็ต้องทำการบ้านต้องรู้ความสูงของตัวเองอย่างชัดเจน เพื่อที่ได้ดูเส้นทางได้นะครับ แต่อย่างหางพวกนี้ไม่ต้องพะวงครับผมความสูงอยู่เท่าเดิม หางแตกต่างนิดหน่อย แต่เขาไม่ทำมาสูงกว่าตู้อย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะนั้นคือหางที่คนวิ่งเป็นประจำเป็นโดยทั่วไปอยู่แล้ว ตู้พวกนั้นจะสูงกว่านิดนึงเห็นไหมหัวกับหางเขาจะขนานกัน อย่างหัวเนี่ยครับก็อย่างผมบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์นะ หัวแต่ละสไตล์ครับ คุณลากงานแบบไหนนะคุณลากตู้คุณก็ควรจะเอาหัวที่มันเป็นคอนโด ข้อดีก็คือมันจะลู่ลมครับ ไม่ต้านลมจะขนานกับตู้ ถ้าหัวพวกนี้ลากอาจจะต้องใส่หมวกเหมือนที่คันนี้เคยมีนะ จะเป็นหมวกนูนๆหน่อยนะครับ มันก็จะขนานช่วยเรื่อง aerodynamic ทำให้รถประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ แต่เหตุผลที่ผมมาออกเพราะว่าหนึ่งมันดูคนแก่นะ หัวสไตล์พวกนี้มันต้องเอาเตี้ยๆเป็นแบบ mid roof หรือว่าเป็น flat top หัวแบนไปเลยครับ มันถึงจะเอ่อเหมาะ และอย่างหางพวกนี้มันไม่จำเป็นต้องการหัวสูงนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาหัวให้มันขนานกับตู้เพราะว่ามันก็เตี้ยกว่าอยู่แล้วนะดูอย่างคันนั้นเห็นไหมคันนั้นก็เป็นหัว flat top เป็น เค ดับเบิลยู มันอาจจะดูนูนๆหน่อยแต่ว่าเห็นไหมใส่ท่อใส่อะไรมันก็ยังเตี้ยกว่าตู้อยู่ดีครับคือน่านะอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ได้ เอ่อทำอะไรโดยแบบไม่รู้นะครับ ทุกอย่างก็จะรู้ความสูงรู้มาตรฐานของมันอยู่นะครับ อย่างเช่น จี พี เอส รถบรรทุกเราเนี่ย เราไม่ได้ใช้เป็นแบบ Google Maps หรือในโทรศัพท์ธรรมดาทั่วไปนะครับ มันจะมี จี พี เอส ที่ทำมาสำหรับรถบรรทุกโดยเฉพาะ ซึ่งอันนี้เป็นของ Garmin เดี๋ยวผมจะไม่ให้ดูนะ อย่างนี้ครับ มันเซตได้เห็นไหมว่า ความยาวนะ เจ็ดสิบ ฟุต น้ำหนัก แปดหมื่น ปอนด์ ลากหางเดียว ความสูง สิบสาม ฟุต หก ความกว้าง แปด ฟุต หก มันสามารถเลือกได้แล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ครับ และ จี พี เอส มันก็จะพาไปในเส้นทางที่ควรจะไปนะ เอ่อ ความสูงเราเท่าไหร่เราเซตได้ เอ่อ เราขนสารเคมีไหมเราเซตได้ เพราะอย่างในถนนในอเมริกาบางเส้นเราไม่สามารถวิ่งได้ทั่ว อย่างบางทีสารเคมีคุณต้องอ้อมล่องเลี่ยงเมือง คุณห้ามใช้เส้นผ่ากลางเมืองอะไรเงี้ยครับ มันก็จะมีกฎเล็กๆน้อยๆที่มันเป็นมาตรฐานชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ทุกคนดูอย่างหัวคันนั้นเห็นไหมอันนั้นก็ Peterbilt หน้าเหลี่ยมครับ อันนั้นเรียกว่าหัว mid roof เหมือนกันนะ ก็จะมีตัวแง่งข้างบนหลังคาไหมฮะเพื่อที่จะเอาลมขึ้นนะครับ ไม่ให้มันต้านกับตู้โดยตรงนะ อ่า จะช่วยเรื่อง aerodynamic ครับ ถามมีผลเยอะไหมก็เยอะนะครับ ปีปีหนึ่งเราวิ่งเร็วแล้วก็ วิ่งเยอะครับ ก็จะมีผลต่อกำไรของบริษัทเรานะครับผมในการที่ใช้หัวให้เหมาะสมกับงานที่ลากครับ อ่านั่นแหละฮะเป็นคำตอบก็ไม่ต้องพะวงเลยครับ สักนิดหนึ่ง <laughs> เอ่อทุกอย่างก็ในอเมริกาส่วนมากนะครับ ก็หลาย ๆ อย่างก็ มี เอ่อกฎหมายแล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่ระบุค่อนข้างชัดเจนนะครับ ชัดเจนหลาย ๆ อย่างเอ่อ มีกฎหมายที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน แล้วก็ ค่อนข้างพิถีพิถันครับ อย่างเช่น อย่างรถบรรทุกครับ อย่างเช่นโอเค อย่างที่ผมเคยบอกว่ายางหน้าอย่างเงี้ย เออมันมีกฎหมายว่ายางรั่วหรืออะไรห้ามปะใช่ไหมครับ มันไม่ใช่แค่เรา ที่เป็นคนเอ่อบังคับหรือควบคุมสิ่งนั้น แม้กระทั่งอู่หรือคนที่เขาเปิดธุรกิจปะยางรถบรรทุกครับ เขาก็จะรู้เหมือนกันเพราะมันมีกฎหมายที่ชัดเจนว่าห้ามปะ คือคุณปะได้แต่คุณต้องเอาไปไว้เส้นหลังอะไรเงี้ยเส้นหน้าคุณต้องเปลี่ยนเส้นใหม่อะไรเงี้ยครับ ก็จะมีกฎหมายที่ชัดเจนที่หลาย ๆ ฝ่ายก็จะรับรู้นะ เอ่อคนขับรถบรรทุก ก็ต้องควรที่จะรู้ เกี่ยวกับรถบรรทุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสูงอะไรพวกนี้เพราะว่าพวกนี้เขาสอนตั้งแต่ โรงเรียนแล้วครับ ตอนไปสอบใบขับขี่ขับผ่านปุ๊บเขาจะถาม เลยไปปุ๊บเขาถามก่อนว่าสะพานนั้นอ่ะ สูงให้สูงได้เท่าไหร่ วิ่งข้ามสะพานปุ๊บเขาจะถามว่าสะพานที่ผ่านมาเมื่อกี้น้ำหนัก ให้ขึ้นได้กี่ตันก็คือรถกี่ตันถึงจะขึ้นได้มีมี limit ไหมมีน้ำหนัก limit ไหมอะไรเงี้ยครับเขาก็จะถามก็เป็นสิ่งที่ ทุกคนรู้อยู่แล้วครับ เรื่องความสูงอย่างตู้แวนเมื่อก่อนลากตรงหัวมุมจะมีตัวเลขบอกเลยครับ หางนี้สูง สิบสามฟุตหกนะอะไรเงี้ยก็จะมีตัวเลขที่ค่อนข้างชัดเจนไม่มีการสุ่มนะครับ ต้องมั่นใจและแน่นอนนะครับ จะไม่ได้มีการแบบเอ้ยวิ่งไปได้ไม่ได้ อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้นะครับเอ่อวิ่งงาน ต้องวัดอย่างชัดเจนต้องรู้ความสูงรถตัวเอง นั่นแหละครับเป็นคำตอบพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ